ต่อไปซีซั่นสองมีแปดตอนนะทุกคน ซีซั่นสองแปดตอนนะทุกคนเรารีวิวไปอย่างรวดเร็วนะครับมา
ตอนที่
ตอนที่หนึ่ง
นักล่าแต้ม
นักล่าแต้มเป็นตอนของน้านายแนนโนะนะทุกคนเป็นตอนเกี่ยวกับการท้องในวัยเรียนนะทุกคนผมให้ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดคะแนนนะทุกคนคือมันกำลังดีนะแต่ว่าเอ่อรู้สึกว่า มันยังเล่าง่ายเกินไปทุกคนมันจับต้องง่ายเกินไปนะครับมันจับต้องง่ายดีแต่นี่มันง่ายเกินไปอะโอเคต่อไป
ไอโรงเรียนที่มันแยกหญิงชายออกจากกัน
โรงเรียนที่แยกหญิงชายออกจากกันนะครับเป็นตอนที่โบราณโบราณนิดนึงนะเป็นตอนนี้เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนที่โบราณโบราณเชยดูเซอร์เซอร์นะทุกคนงั้นตอนนี้ผมให้ หกทุกคนตอนต่อไป
มินนี่สี่ศพ
มินนี่สี่ศพผมให้ หกทุกคน
อ่ะต่อเลยนะ กำเนิดยูริ
กำเนิดยูริผมให้ หกทุกคน
ตอนที่ห้ารับน้อง
ห้ารับน้องผมให้เก้าทุกคนตอนนี้ชอบ
ตอนที่หกห้องสำนึกตน
ห้องสำนึกตนผมให้ โอ้ยขาใจ เจ็ดจุดห้า มัน dark ดี <laughs> จะขาใจ
ตอนที่เจ็ดเจนนี่เอ็ก
เจนนี่เอ็กให้สิบทุกคน
ทำไมดีอ่ะ
โอ้ยมีนินทาเยอะ
สามแล้วนะตอนที่แปดอวสานแนนโน
อวสานแนนโนอืม
Stop ก่อน stop ก่อน stop
อ่าอวสานแนนโนผมให้อ่าห้าคะแนนพอนะทุกคนห้าคะแนนเพราะเกลียดยูริเกินไปนะทุกคนแต่ตอนท้ายก็ถือว่าปิดได้น่าสงสารแล้วก็
เกลียด ให้เกียรติเขาหน่อย
ปิดได้ชอบก็กูให้เกียรติมันอยู่เนี่ยกูเกลียดมันมากเลยยูริเนี่ยเกลียดทุกตอนเลยที่มันออกอ่ะเออผมไม่อินกับมันจริงๆอ่ะเออมันไม่อินอ่ะ แล้วก็ชอบตัวละครสองตัวคือจุนโกะแนโนะนะครับผมนะ โอเคก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับพูดโดยรวมซีรีส์พวกนี้ก็ดีมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ